เอามามามา ขึ้นก็พ่อโดดบ่ได้
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
มีบ่ แยกเลย ยิงปืนแดง
200กว่าเมตร
I got supplies.
อย่างนี้เลย เอ้าได้ปืนแดงขึ้นกันวะ อะไรเลย
ใจเย็นใจเย็น กู้ชีพ
สิบ่ขึ้นมากบ่วะ ไปยิงทางคุณติ
ยิงแล้วแล้ว ยิงมองนี่แล้ว ใส่ปะมันไปใส่ละ ปืนแดงก็ได้ มันขึ้นฟ้าปะ โอ้นี่ดิ
ได้สิมาไวกว่ากัน ซุ่มยากเป็นตามาบ่
มาบ่ทันเนาะ
มาแล้วนี่บอท โมสินได้กี่จ้ะ
Okay.
ในกล่อง ตกไว้อยู่เทิงเขาสูง
อืม
ตกแล้วเขาออกไหม เอากอได้กี่จาก ได้เกาะสามหมวกสามแล้ว
เอดับว่ะ MG เด้อ
กอซาวะ
บ่มีสโคป MG อยู่กับกองนี่เด้อไปเอาหมวกมัน
เอาหมวก จาก
Thank you.
VS
เฮ้ยมีรถอยู่ป้อม
Marked a location.
อืม
ไปเอา รถใหม่นะอาจจะยิ่งกันแล้วล่ะ เอาเฝ้า ครับขี้กาก มีกล่อง
หาสโคป
มีกล่องมีกล่อง กล่องเพียบเลย ใส่กันแล้ว คุณสโคป2สโคป3
ได้สี่ละ
เก็บเสียง AR บ่
มีเอาอันนี้มาเอากับผมนี่ เอาแบบลดแสงมาก็ได้ ใส่หยังคอซาติ
ก็ทราบ เฮ้ยรถ
Watch out!
เอาหมวกกำบัง
นำเลย
ไป
ขึ้น จอดบ้านจอดบ้านซ้ายมือ
เข้าเลยปะ
เขาเลย
ชนหลังนี้เด้อ
แม่นบ่แม่นจอดนี่บ่ บ่แม่นบ่แม่น
เงียบ
เออเอารถมาตามไหมเนี่ยรถติด
โอ้
น่าจะเข้าวงแล้วล่ะไป
ลงไปอีกละ ไป
เข้าใส่ไพ่สั้น
ฟาร์มมาเด้อติ
ไพ่สั้นเล่นเขานี่ไปมากเหลือง เสร็จแล้วพี่กาบ
ขึ้นรถนำเด้
โอ้บ่ ขึ้นแต่ยามใดวะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวบ่เห็น
บ่อยู่ในสายตาเลยที่ตา
เอารถเอารถ
เอดับยิงบ่ได้เลยมืด
น้ำมันหมดอ๋อ
น้ำมันหมด โอ้
บ่ได้เก็บมาติ
ผมเก็บไปอยู่เดะ
เก็บไว้จักถังนี่แหมสแตนบายไว้นะ
ก็ถ่ายนี่
เอาคันนี้ไปเดี๋ยวเติม เอ้ยบักกี้ข้างหลัง
เอามันมาเอามันมา ตายดีวะ
ระวังโมมันสิกัด
จะเผาซ้ำจะเผาซ้ำ หมอบเล่นกัน
เดี๋ยวรอมันมาก่อน
เอาตายละ มันสิเข้าวงเด้
อย่าเฝ้าใจเย็นอย่าเฝ้าเก็บ ไปเก็บเลยเก็บเลย ลงบีมละ เอาคือรถเต็มเลยอยู่ ใช่ทะเลเห็นบ่เอ้ยมีรถ
รถอย่างไร
แล่น มีตัวเต็มเลยชายทะเล
เอ๊ะ เป็นเท่านี้ล่ะ เออ
airdrop ขวามือมีรถพร้อม เห็นบ่ เขียวบ้าน
ควันปิดเลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ่อนนี่เด้อโคเวอร์นะเดี๋ยวมาเคลียร์ให้
พี่กาเบื้องหลังผมจะขึ้นไปกัน เฮ้ย
บ่มีมันเอาไปแล้ว น้ำมันหมด
มีน้ำมันอยู่นะ
บ่เอาไว้นั่นละ เอารถเฮาดีกว่า
ว่างข้างบนเนี่ย
เอาระวังทางนี้พ่อ
Watch out!
ข้างบนเดี๋ยวลงมาบ่เห็นเฮาดอก
ทำไง
เฮ้ย เห็นบ่ชายทะเลยิงมา
ยัง
อยู่นอกวง ยิงมันได้บ่
เห็นแตรถ บ่เห็นว่ะ
มันเก็บเสียงว่ะ มันเข้าละไปไปไปเราต้องเข้าวงละ ออกขวาเด้อขวาไปเลย
เติมน้ำมันก่อนได้ปะ
เติม17ตัวหลายอยู่นะ
ไป
ไปเล่นแถวนี้เด้อ เดี๋ยว
มากเลย
นี่แถวนี้ มาเหลือง
ตีวงไป
มีเต็มเลย หมอบก่อนหมอบก่อนอยู่ป้อมเห็ดเต็มเลย
ไปหลั
ครับหมอบหมอบหมอบอยู่ป้อมเห็ดป้อมเห็ด
ง
ระเบิดขึ้นไป
เอาถือใส่
ถือ
ยานระเบิดวะ อีกากระวังระเบิด
ปิดหลังไว้นะเด้อมีคันหนึ่งอยู่ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่านอกเด้อ
นี่เป็นจั่งใด ฟังเพลงมันนึงบ่แตกเอาหมวกสามหรอวะ ตัวเดียวติมันคือ งัด อื้อ
ตายเลยตายเลยตัวเดียว
ตัวเดียว เฮ้ยข้างหน้าบ้าน125 125
ป่าคนนี้
เก็บ เสียวหลังเสียวหลังหมอ
หลังเขาก็มีนะหลังก็มีหลังก็มี ไปเอาควนนะเมื่อกี้ควน8 อันพุ่นนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อยู่นี่น่าจะมีนะ
เนี่ยกำลังเบิ่งอยู่นี่
เขาอยู่ในวงอยู่
สโคปมันยังมาหลายแท้ เก็บคนแล้วติ
ลองมันคานมาได้เดี๋ยวซ่อนให้ผู้นึงเดี๋ยวเคลียร์ทางนี้ก่อน
แต่
เฮ้ยกองเต็มเลย
เออ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ทางบ้านยังมา
อยู่นี่บ่มีหรอกอยู่ทางบ้าน
ทางบ้านก็เดินต่ำเด้อ
Marked a location.
วันใส่ประหยัดเด้อ อยากดวลก็เอดับดิ
เอาไหมด่วนด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยเขาอยู่ในวง
เตรียมจุดในเด้อหา บ่เห็นหน้านะมีตาเลย
คูณ8คูณ8
ใช่
อยู่นี่อยู่นี่ ระวังระวัง
หมอบก่อนหมอบก่อน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย
ขี้กากปากควนมัน
มันอยู่เนินนั่นดีเลย
Watch out!
มาแล้วมาแล้วเตรียมยิงมาแล้วมาแล้ว
อยู่ในวงอยู่ ขี้ขี้ขี้ เอา
ยิงก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เดี๋ยว โอ้ ยิงไปขี้กาขี้กาไปเลยนะ
โอ้ไม่ โอ้ไม่
ชุบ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 
ชุบก่อนชุบก่อน พอลงไปลงไป
ขี้กาชุบเลยชุบเลย
ควรมาเนี่ยควรมาเนี่ย หลังเขาหลังเขา ขาลงไปลงไป หอบเลย เดี๋ยวให้มันยิงกันก่อนให้มันยิงกันก่อน หลังเขามีด้วยครับว่า เหลือ4ตัวคนละตี เอ้าคือแหลกว่ะ นี่เอามาใกล้ๆเขาก่อน
ปักหลังได้ไหม น่าจะหมอบมากนะ
ระเบิดไป
Marked a location.
ทางใด
ผิด หลังมาหลังมา หมอมาแล้วมาแล้ว
Watch out!
เอาเลยตัว มันถึงมันยิงกันมันยิงกันมันยิงกัน ขี้กากระวัง อย่านิ่งอย่านิ่ง
อุ้ยแลนแลนแลน
Marked a location.
อย่าย่องอย่าย่องอย่าย่อง
แลนฟรีเลยบาง เขาหิน เฮ้ยมันอยู่หินหนาเฮ้ย
มันยิงกันมันยิงกัน
Watch out!
เอาไตวงหรอบักหลัง
เหลือ3ตายวงละ
ไตวงอีกละ
อยู่เทิงหิน ขี้กัก โอเค
ตัวเดียว
ตัวเดียวอยู่หันละหลังหินละปากไฟไปได้ปะ
ไปดิมีแต่กระทะเหรอ
ปาไปเลย ออกมันออกมามอบ
หินไหนหินไหนหินนี่เตะ
นี่หินตัวหนาหิน
หิน
Marked a location.
ใหญ่ละ หินใหญ่ โอ้มันสูมันสู
Marked a location.
ขี้กาก ขี้กาก
โอ้ไม่ โอ้ไม่
เดี๋ยวเลยเฮ้ยจบเลย
อย่านอกเลยเห็นยากดิ เอามัน เนี่ยเก่งตี
<laughs>
We are number one.